นี่ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่องjadumjumbhaนะคะ วันนี้นะคะมารับประทานข้าวที่ร้าน MK Restaurant MK ใช่ MK Gold นั่นแหละค่ะทุกคนก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าแบบ MK เนี่ยมี3ระดับ ก็คือ MK ธรรมดา ก็คือ MK แบบที่เราเห็นทั่วไปเลยแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ MK Light นะคะ MK Light นะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นพวกแบบผักออร์แกนิกอะไรพวกเนี้ยค่ะทุกคน ก็เป็นแบบระดับดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เราอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็น MK Gold นะคะทุกคน ก็คือ MK ที่แบบระดับพรีเมียมที่สุดเลย ก็คือแบบว่าดีที่สุดในระดับ MK เลยอะไรเงี้ยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการเสิร์ฟพนักงานอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคนก็ดีมากเลยนะคะ ซึ่งเนื่องในโอกาสนะคะ ที่เรามากินวันนี้นะคะ ก็เพราะว่าคุณพี่นะคะกิฟนะคะ ก็จะติดมหาลัยนะคะ ก็เลยคุณแม่นะคะ ก็เคยพามาเลี้ยงที่ MK นะคะ เพราะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัว MK นะคะ ก็คือไม่ว่าจะแบบว่ามีฉลองอะไรนะคะ คือต้อง MK อย่างเดียวนะคะ วันเกิดหรือวันอะไรนะคะ ก็คือ MK อย่างเดียวนะคะ MK ต้องเข้าแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ
ก็ตอนนี้นะคะก็กำลังนั่งรอคิวอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรับประทานข้าวกันอีกประมาณรอคิวประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครึ่งชั่วโมงเนาะโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะคะว่าอาหารน่าทานยังไงบ้างนะคะ
อาหารเยอะมากทุกคนก็คือแบบ พรีเมียมจริงๆอ่ะมันแบบสมกับคำแบบว่าโกลจริงๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือนี่แบบว่า สั่งติ่มซำมาแบบ เยอะมากเรียกว่าเกือบทุกเมนูเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าพวกเมนูเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยสั่งทุกเมนูเลยนะคะโดยเฉพาะน้องกุ้งนะคะอุ้ยโชว์น้องกุ้งหน่อยดีกว่า นี่สั่งมา10นะคะ น้องกุ้งแล้วก็อันนี้เนื้อปลา อันนี้ปลาอะไรอ่ะแม่ รู้ไหม น่าจะเป็นปลากระพงนะคะ ทุกคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณแม่ชอบทานนะคะ ก็เลยเอามา10แล้วก็นี่แบบนี่ชอบทานกุ้งมากก็เลยแบบเอามา10เหมือนกัน ติ่มซำของเขาอะก็คือจะมีกุ้งเกือบทุกเมนูเลยนะคะ มันแบบ very good อะแบบเพราะว่าเนี่ยชอบกุ้งมากนะคะทุกคน กินโชว์ไปอีกหนึ่งคำ ชอบมากจะดูน้ำหนัก โมเก่งมากนะคะ คนนี้ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวขอตังค์เพื่อขอตังค์ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะก็มาถึงช่วงที่จะเล่าเหตุการณ์นะคะ ว่าตอนที่แบบกิฟรู้ว่าแบบกิฟติดมหาลัยอะไรเงี้ยบ้านเป็นยังไงนะคะทุกคนบ้านแตกออกเป็นเสียงๆเลยค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะแม่คือเนี่ยจริงๆอ่ะเนี่ยอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะทุกคนกำลังอาบน้ำอยู่แล้วคราวเนี้ยแล้วก็แบบไอ้นมสดมันเป็นอะไรแบบกิฟกรี๊ดเสียงดังมากแล้วก็แบบ นี่ทุกคนใช่ไหม
แม่ก็ตกใจเพราะว่าคุณแม่อยู่หลังบ้านน้องกิ๊บกระโดดจากห้องจากหน้าบ้านมาหลังบ้าน นึกว่าใครเป็นอะไรตกใจเสียงดังมาก
คนคือตอนแรกอะนึกว่าแบบนมสดมันเป็นอะไรนมสดมันแบบอะไรยังไงเงี้ยคือแบบนี่กรี๊ดดังมากแล้วคือแบบกรี๊ดเสร็จก็คือออกไปก็คือกรี๊ดต่อคือแบบตอนแรกก็ตกใจว่าแบบมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือลองเช็คอีกทีนึงนะคะก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็มาเล่าเหตุการณ์นะคะทุกคนคือแบบอยากอัดคลิปตอนนั้นไปมากคือลืมนะคะทุกคนเพราะว่าตกใจมากเพราะว่ากรี๊ดดังมากแบบโอ้ยเสียงนึกว่านกหวีดนะคะพรีเซนเตอร์ค่ะพรีเซนเตอร์ กินโชว์เลยกินโชว์กินโชว์ โอเคก็คือเนี่ย ยังสั่งไปแล้วเอ้ยอันนี้อ้าวอันนี้มันคือไอศครีมนะคะทุกคนนี่ไหนๆก็มาแล้วโชว์เลยดีกว่า <laughs> นี่
ขอโทษด้วยนะขอบคุณมากค่ะ
อร่อยมาก
ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
<laughs> มันไม่ใช่มะนาวแบบ
ไม่มันเป็นมะนาวปั่นเขาเรียกว่าซอเบตเขาเรียกว่าซอเบตแบบ
ไอศครีมมะนาวทั่วไปอ่ะ โอเคค่ะซอเบรตนะคะทุกคนซอเบรตนะคะ นี่นะคะทุกคน น่ากินมากเลยอ่ะคือแบบอันนี้คือมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองหั่นข้างในให้ดูนะคะ เฮ้ยอยากกินอ่ะ ทุกคนอร่อยอ่ะยังไม่ชิมเลยแต่บอกว่าอร่อยมาก ทุกคนคือกะทิเขาดีมาก อีกคำหนึ่ง ทับทิมกรอบนะคะทุกคน ทุกคนมีข่าวดีจะบอกข่าวดีสำหรับเรานะคะทุกคนก็คือแบบนั่งอยู่นะคะก็คือแบบมีคนให้อั่งเปาค่ะทุกคนคือมีคุณป้าเต็มใช่ไหมกับคุณลุงหวนใช่ไหมคะคุณป้าเต็มกับคุณลุงหวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขอบคุณลุงหวนป้าเต็มพี่ยาพี่ตะวัน
ให้อั่งเปานะคะทุกคนแล้วก็ ขอบคุณลุงบิ๊กขอบคุณพี่ยาขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ให้อั่งเปาเราในปีนี้นะคะทุกคน
โชว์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 ค่ะนะคะค่ะนะคะ
ก็ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็รับประทานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารคาวอาหารหวานอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็รับประทานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกคนก็คือใช้เวลาทานอาหารคาวไปประมาณแบบ2 ชั่วโมงได้นะคะทุกคน แล้วก็อิ่มมากคุ้มมากคุ้มไหมคะ
คุ้มมากเลยค่ะอร่อยมากนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคยังไม่ทันจะจบเลยโอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้ว <laughs> อร่อยไหมคะเจ้าของงานค่ะ
โอเคค่ะ
อร่อยค่ะ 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 ปกติอะ MK ปกติที่เราเคยกินนะคะ ทุกคนมันก็จะแบบ กุ้งอย่างเงี้ย มันก็แบบตกถาดแล้วมัน80กว่าบาทแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเนี่ยเราสั่งมา10นะคะ ทุกคน แต่ว่ามันก็อาจจะแบบที่เนี้ยมันอาจจะลดปริมาณลงอะไรอย่างเงี้ยหน่อยก็คือแบบตกถาดละเหลือ4ตัวอะไรเงี้ยคือถ้าแบบสั่งกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยรู้สึกว่าแบบมันจะคุ้มกว่า ก็สั่งมา10เลยนะคะเพราะชอบมากแม่ก็สั่งเนื้อปลากระพงมา10เหมือนกันนะคะแต่มันก็เนี่ยมันตามรูปเลยที่ขึ้นให้อะไรมันก็แบบใส่จานมาให้ก็คือแบบไม่ได้เยอะแบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็แบบแล้วพอรับประทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังกลับกันแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ MK Gold อร่อยมากนะคะทุกคนคุ้มมากแบบคุ้มจริงๆนะคะ ก็แบบ พนักงานบริการดีมากเลยนะคะ ทุกคนจริงดีจริง ๆนะคะ ทุกคนก็ขอแนะนำ MK Gold เลยนะคะ ทุกคนก็อยู่ตอนนี้ที่เรามาทานนะคะ เป็นสาขาเอกมัยนะคะ ทุกคน แบบดีจริงๆอันนี้คือแบบ อันนี้คุณแม่กำลังคุยกับพี่พนักงานอยู่นะคะ วันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงแบบว่าพอดีแบบเป็นเจ้าหญิงมาเดิน อยู่แบบหน้า MK Gold อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ โอเค ไม่รู้ฟังรู้เรื่องไหมนะคะรถดังมาก ทุกคนก็คือแบบ ทุกคนเคยเห็นเจ้าหญิงปะแล้วเขาก็มาเดินแบบ เดินอยู่แบบ โกโลโกลอะไรแบบเนี้ยแบบทองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
ไปเปิดรถเราจะขึ้นรถกันแล้วนะคะทุกคน มืดมากเลยแม่อยู่ไหนอะอ้าวแม่จะแบกกล้องก่อนกิฟซี่ ไหนอะมา บ๊ายบาย เป็นไงคะวันนี้กินมาหน่อยดีค่ะ โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เฮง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 ตลอดไปตลอดไปแข็งแรงแข็งแร
เหมือนนมสดเลยแม่
ง มาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อีกแล้วอ่ะโอเค ไม่ตัดต่อด้วยนะ
เอาใส่ไหมเอาเฟซออก
เอาแล้วแต่แล้วแต่
เฮงเฮงนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมต้องสายตัวด้วยอะ
เอา เฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกคนค่ะ
ไม่น่าบอกเขาเลยนะคะ โอเค ทุกคนก็ ไปแล้ว